ไอ้เตี้ยไอ้ต่างด้าวมองหน้าทำไมวะ
ไอ้ตอง มึงหยุดนะ มึงอยู่ในฐานะแรงงาน มึงคือแรงงานมึงคือลูกจ้างนะ
ทำไมล่ะครับ คนต่างด้าวไม่ใช่คนหรือไง
ไอ้ต่างด้าวขาเป๋ พิการแล้วอย่าปากดีนะมึงอ่ะ
พี่มนเป็นไรไหมพี่
3 วันแล้วยังเทคานไม่เสร็จอีกเหรอวะ เฮ้ยตุ้ย มาหากูหน่อยดิ
ครับหัวหน้า
พักเนี่ยแคมป์คนงานเราทำไมมีแต่ต่างด้าววะฮะ มึงไปหาคนงานดีๆมาทำไม่ได้เหรอ
คนที่เขามีการศึกษา มาทำงาน ก่อฉาบ เทคาน ฉาบปูนวันละ350เขาไม่ยอมทำกันครับนาย
มันสมองอย่างมึง คอมก็เล่นไม่เป็น ความรู้ก็แค่หางอึ่ง มึงมีปัญญาทำแค่นี้ใช่ไหม มึงก็ search เข้าไปดูดิ เว็บ job อะเว็บหางานอะมึงรู้จักว่า
เว็บอะไรนะครับ หัวหน้าเดี๋ยวผมจะไปดูครับ
มึงนี่มันโง่เง่าเต่าตูดจริงๆเลย ทุกวันนี้โลกมันไปถึงไหนกันแล้ว ทุกอย่างบนโลกเนี้ยเขาย่อมาใส่ในจอหมดแล้ว มึงจะไปเคาะประตูตามบ้านไปหาคนงานอย่างมึง
ได้ครับผมจะพยายามหาให้นะครับ
มึงรู้ไหม กูอะเหม็นสาบไปพวกต่างด้าวเต็มทีละ เอกสารก็ยุ่งยากยื่นน่นยื่นนี่ไหนจะต้องวีซ่าบ้าบอคอแตกอะไรนั่นอีก กูให้วันละ300ก็บุญหัวเท่าไหร่ละ มึงรีบไปเลยไป
ครับครับหัวหน้า
เฮ้ยไอ้ตุ้ย
หัวหน้า
งานก่อเมื่อไหร่จะเริ่มวะ
หัวหน้าครับ งานก่อฉาบ ปกติงานเนี้ยต้องใช้คนถึง20คนนะครับหัวหน้าให้ผมมาแค่6คน มันไม่ทันจริงครับ
กูไม่สนใจมึงก็หาวิธีเอาเองนี่วะ ถ้าพวกเนี้ย งานไม่เสร็จ กูหักเงินเดือนมึงแน่
หัวหน้า งานฉาบมันต้องใช้คนถึง10คนนะครับตอนนี้ คนงานฉาบของเราเหลือแค่3คนมันไม่ทันจริงๆครับหัวหน้า
นั่นมันเรื่องของมึง ไอ้เตี้ยไอ้ต่างด้าวมองหน้าทำไมวะ หน้าตาอย่างกับขี้ยา กูรับมึงมาทำงานด้วยก็ดีแค่ไหนละ มองหน้าทำไม หน้ากูเหมือนพ่อมึงเหรอ
ไอ้ต้อง มึงหยุดนะ มึงอยู่ในฐานะแรงงาน มึงคือแรงงานมึงคือลูกจ้างนะ
พี่ชง เขาว่าผมว่าต่างด้าวผมก็เจ็บปวดมากพอละ มาด่าพ่อแม่ผมอีก ถึงแม้บ้านผมจนอ่ะผมก็เป็นคนนะไม่ใช่หมา
เนี่ยไอ้ต่างด้าว มึงดูสารรูปมึงนี่ <laughs> นอกจากงานก่อสร้างกับเก็บขยะเน่าๆเหมือนหน้าตามึงอ่ะมึงยังทำอะไรได้อีกฮะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆขอโทษนะ
พี่ชงเขาดูถูกเหยียดหยามพวกผมขนาดเนี้ยพี่ยังทนได้อยู่เหรอ พี่ก็ต่างด้าวเหมือนกันนะพี่
หุบปาก ขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ
ทำไมล่ะครับ คนต่างด้าวไม่ใช่คนหรือไงทำไมดูถูกพวกผมจัง พวกเราหนีจากภัยสงครามหนีร้อนมาพึ่งเย็น ถูกกดขี่ข่มเหงยังมาเจอเจ้านายใจร้ายแบบนี้อีก นี่เหรอพวกผู้ดีมีการศึกษา
ไอ้ต่างด้าวขาเป๋ พิการแล้วยังปากดีนะมึงอ่ะ
พี่มนเป็นไรไหมพี่
มนเป็นไงบ้าง
อะไร มึงซ่ามากเหรอฮะมึงเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลยไอ้ต่างด้าวนางโง่
กูก็ไม่อยากอยู่กับหัวหน้าหมาแบบมึงหรอก
หัวหน้าครับผมขอโทษแทนน้องสองคนด้วยนะครับ
ต่อไปอย่าให้กูเห็นหน้าพวกมึงอีกนะ ออกไปจากบริษัทกูให้หมดเลยไป
โถ่เอ้ย
คนงานหายไปไหนหมดวะ ไอพี่ พี่
อ๋อครับครับ
คนงานหายไปไหนหมดเนี่ย
อ๋อ คนงานที่แคมป์ลาออกกันหมดแล้วครับนาย
อะไรนะ
ใช่ครับลาออกกันหมดแล้วครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
หัวหน้าคนงานที่ชื่อพัด มาทุบตีลูกน้อง ไม่จ่ายค่าโอลูกน้อง ด่าทอว่าเป็นคนต่างด้าวครับเขาก็เลยพากันรวมตัว ลาออกกันหมดแล้วครับ
มันทำอย่างนี้ได้ไง
ครับนาย
อร่อยพัด มึงนี่มาที่โครงการใหม่ด่วนเลยนะ กูมีเรื่องอยากคุยกับมึง
ครับนายผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ละ
หลายวันแล้วครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ไป เย้
ครับนายครับนายมีอะไรครับ
มึงมาแล้วเหรอคนงานหายไปไหนหมด
เออ
อะไร
คือ
คืออะไร พูดมาสิ
ผมแค่สั่งสอนเขานิดหน่อยเองครับนาย
สั่งสอนกันเหรอ มึงรู้ไหมกว่าเขาจะจากบ้านเกิดเมืองนอนมา จากพ่อแม่เขามา เขาต้องเจ็บปวดใจมากแค่ไหน มึงยังไปด่าเขาต่างด้าวอีก มึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ผมขอโทษครับนาย
ขอโทษงั้นเหรอ โครงการกู หลายสิบล้าน ใครจะมาชดใช้กู มึงเหรอ จากนี้ไป มึงออกจากบริษัทกูไปได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ อย่าให้กูเจอหน้ามึงอีก
ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
มึงขอไก่ครั้งนั้นเหรอฮะ ต่อไปมึงอย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีก ไป
ไม่ได้ทางเรียกพี่น้องใต้เท่านะไอ้หัวรอด
มึงว่าพวกกูต่างด้าวใช่ไหม